อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านพยัญชนะ อักษรสูง ขอไข่อ่านว่าขอ ฉอชิงอ่านว่าฉอ ถอถุงอ่านว่าถอ ผอผึ้งอ่านว่าผอ สอเสืออ่านว่าสอ หอหีบอ่านว่าหอ อักษรต่ำ คอควายอ่านว่าคอ งองูอ่านว่างอ ชอช้างอ่านว่าชอ ทอทหารอ่านว่าทอ ทอธงอ่านว่าทอ นอหนูอ่านว่านอ พอพานอ่านว่าพอ พอสำเภาอ่านว่าพอ มอม้าอ่านว่ามอ ยอยักษ์อ่านว่ายอ รอเรืออ่านว่ารอ ลอลิงอ่านว่าลอ วอแหวนอ่านว่าวอ อ่านสระ สระโอ อ่านว่าโอ สระไอไม้มลาย อ่านว่าไอ สระไอไม้ม้วน อ่านว่าไอ สระไอไม้มลาย เรียกว่า สระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วน เรียกว่า สระไอไม้ม้วน อ่านเลขไทย เลขหนึ่งไทย หอนออึงอหนึ่งหนึ่งไม่เอกหนึ่ง เลขสองไทย อ่านว่าสอง สองอสอง เลขสามไทย อ่านว่าสาม สออามอสาม เลขสี่ไทย อ่านว่าสี่ สออีสีสีไม่เอกสี่ เลขห้าไทย อ่านว่าห้า หออาหาหาไม่โทห้า เลข6ไทย อ่านว่า6หออกกอ6เลข7ไทย อ่านว่า7จอเอดอ7เลข8ไทย อ่านว่า8ปอแอดอ8เลข9ไทย อ่านว่า9กอเอาเกาเกาไม่โท9เลข10ไทย อ่านว่า10สออีบอ10อ่านแจกลูก สระโอ สระไอไม้มาลาย สระไอไม้ม้วน ก กอโอโก กอไอไก จอ จอโอโจ จอไอใจ จอไอใจ ดอ ดอโอโด ดอไอได ดอไอได ตอ ตอโอโต ตอไอไต บอ บอโอโบ บอไอใบ บอไอใบ ปอ ปอโอโป ปอไอไป อ อโอโอ อไอไอ ขอ ขอโอโข ขอไอไข หอ หอโอโห หอไอไห งอ งอโอโง งอไอไง นอ นอโอโน นอไอใน นอไอใน มอ มอโอโม มอไอไม อ่านสะกดคำ คำว่าโต พยัญชนะตอเต่า สระโอ สะกดว่า ตอโอโต คำว่าโค พยัญชนะคอควาย สระโอ สะกดว่า คอโอโค คำว่าไป พยัญชนะปอปา สระไอไม้มลาย สะกดว่า ปอไอไป คำว่าไว พยัญชนะวอแหวน สระไอไม้มลาย สะกดว่า วอไอไว คำว่าใจ พยัญชนะจอจาน สระไอไม้ม้วน สะกดว่า จอไอใจ คำว่าใย พยัญชนะยอยักษ์ สระไอไม้ม้วน สะกดว่า ยอไอใย ฝึกอ่าน บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก ยอโอกอโยก ปอไอไป โยกไป ถอไอไถ นออานา ไถนา ทออาทา นออีนี ทานี มออีมี คอโอโค มีโค ลอโอโล ลอเอเล โลเล วอเอเว ลออาลา เวลา หออาหา พอแอแพ หาแพ
เอ๊สระตัวนี้คืออะไรนะ อ้าว น้องๆมาพอดีเลย คนเก่งลองบอกทีสิคะ ว่าสระที่เห็นอยู่นี้ คือสระอะไร เก่งมากค่ะ สระที่น้องๆเห็นอยู่นี้ คือสระไอไม้ม้วนเราลองมาดูกันนะคะ ว่าสระไอไม้ม้วน มีวิธีการเขียนอย่างไร สระไอไม้ม้วน สามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ ไม่ยากเลย ลองเขียนตามดูนะคะได้รู้จักกับสระไอไม้ม้วนไปแล้ว เรามาดูกันนะคะว่าเมื่อสระไอไม้ม้วนผสมกับพยัญชนะ แล้วจะมีการแจกลูกสะกดคำอย่างไร จากตัวอย่างต่อไปนี้ ใจ คำว่า ใจ มาจาก จอจาน ผสมกับ สระไอไม้ม้วน สะกดว่า จอ ไอ อ่านว่า ใจ ใจ คำว่าใจหมายถึง หัวใจ ใย คำว่าใย มาจากยอยักษ์ ผสมกับ สระไอไม้ม้วน สะกดว่า ยอ ไอ อ่านว่า ใย
ใย คำว่าใย หมายถึง สิ่งที่เป็นเส้นเล็กๆ บางๆ เช่น ใยบัว ใยแมงมุม
ใส คำว่าใส มาจาก สอเสือ ผสมกับ สระไอไม้ม้วน สะกดว่า สอ ไอ อ่านว่า ใส ใส คำว่าใส หมายถึง แจ่ม ไม่ขุ่น ไม่มัว สวัสดีค่ะน้องๆคนเก่ง ลองบอกสิคะ ว่าสระที่เห็นอยู่นี้ คือสระอะไรนะ ถูกต้องค่ะ สระที่น้องๆเห็นอยู่นี้คือ สระไอไม้มลาย เรามาดูกันนะคะ ว่าคำที่ผสมด้วยสระไอไม้มลาย จะมีการแจกลูก สะกดคำอย่างไร จากตัวอย่างคำต่อไปนี้
คำว่าไป มาจากสระไอไม้มลายผสมกับปอปลา สะกดว่า ปอไอ อ่านว่า ไป ไหนลองอ่านพร้อมกันสิคะ ปอไอ ไป ไป คำว่าไป หมายถึง เคลื่อนออกจากที่ ใช้ตรงข้ามกับมา
ไต มาจากสระไอไม้มลาย ผสมกับ พยัญชนะตอ ออกเสียงว่า ตอ ไอ ไต ไหนขอเสียงคนเก่งอ่านพร้อมกันอีกทีสิคะ ตอ ไอ ไต เก่งมากค่ะ ไต คำว่าไต หมายถึง อวัยวะภายในสำหรับกลั่นปัสสาวะ
เอ แล้วคำว่าไอ มีการแจกลูก หรือสะกดคำอย่างไรนะ คนเก่งช่วยคิดทีมาดูกันนะคะว่าที่น้องๆคิดไว้จะถูกหรือเปล่า คำว่าไอ มาจากสระไอผสมกับออ่าง ไม้มลาย สะกดว่า อไอ อ่านว่า ไอ น้องๆ ลองออกเสียงพร้อมกันนะคะ อ ไอ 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 คำว่าไอ หมายถึง สิ่งที่มีลักษณะอย่างควัน ลอยออกมาจากของที่ถูกความร้อนทำให้ระเหย
แล้วสระตัวนี้ล่ะคะ คือสระอะไร ใช่แล้วค่ะ สระที่น้องๆเห็นอยู่นี้คือ สระโอ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะ ว่าถ้านำพยัญชนะอักษรกลาง มาผสมกับสระโอแล้ว คำเหล่านั้นจะมีการแจกลูกสะกดคำอย่างไร จากตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ โบ คำว่า โบ มาจาก บอใบไม้ ผสมกับ สระโอ สะกดว่า บอ โอ อ่านว่า โบ คำว่าโบ หมายถึง เชือกหรือริบบิ้นทำเป็นห่วงสองห่วง คล้ายหูกระต่าย แล้วผูกไขว้กันเป็นเงื่อน โป คำว่า โป มาจาก ปอปลา ผสมกับ สระโอ สะกดว่า ปอ โอ อ่านว่า โป คำว่า โป หมายถึง โน หรือนูนขึ้น เพราะถูกกระทบกระแทก โต คำว่าโต มาจาก ตอเต่า ผสมกับ สระโอ สะกดว่า ตอ โอ อ่านว่า โต คำว่า โต หมายถึง มีขนาดใหญ่กว่าเมื่อเทียบกัน เมื่อน้องๆได้รู้จักกับสระที่พี่นำมาแนะนำแล้ว ต่อไปเรามาทบทวนเลขไทยจากบทร้องเล่นต่อไปนี้กันนะคะ ช้างย่างเหยาะ เดินเลาะริมรั้ว ช้างป่าหนึ่งตัว ส่ายหัวไปมา ช้างย่างเหยาะ เดินเลาะริมรั้ว ช้างป่าสองตัว แกว่งหางไปมา ช้างย่างเหยาะ เดินเลาะริมรั้ว ช้างป่าสามตัว แกว่งงวงไปมา ช้างย่างเหยาะ เดินเลาะริมรั้ว ช้างป่าสี่ตัว แกว่งขาไปมา ช้างย่างเหยาะ เดินเลาะริมรั้ว ช้างป่าห้าตัว ย่ำเท้าไปมา ช้างย่างเหยาะ เดินเลาะริมรั้ว ช้างป่าหกตัว ส่ายหัวไปมา ช้างย่างเหยาะ เดินเลาะริมรั้ว ช้างป่าเจ็ดตัว แกว่งหางไปมา ช้างย่างเหยาะ เดินเลาะริมรั้ว ช้างป่าแปดตัว แกว่งงวงไปมา ช้างย่างเหยาะ เดินเลาะริมรั้ว ช้างป่าเก้าตัว แกว่งขาไปมา ช้างย่างเหยาะ เดินเลาะริมรั้ว ช้างป่า10ตัว ย่ำเท้าไปมา เมื่อน้องๆได้ทบทวนเลขไทยกันแล้ว ทำกิจกรรมสนุกๆกันนะคะ
ให้เด็กๆทุกคนนะคะ เปิดแบบฝึกทักษะภาษานะคะ ไปที่หน้า 62 เลยนะคะและเดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกัน โอเค ทุกคนเปิดแล้วเนาะ มาที่ข้อ 4 เลย โจทย์บอกว่าเขียนคำที่ใช้สระเหมือนคำข้างหน้า โจทย์บอกว่าให้เราเนี่ยเขียนคำที่ใช้สระเหมือนคำข้างหน้า เรามาดูคำที่อยู่ในหัวใจกันว่าเป็นสระอะไรนะคะ นั่นก็คือสระอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ สระอายไม้ม้วนนะคะ ซึ่งการเขียนคำตอบเด็กๆสามารถเปิดหนังสือภาษาพาทีนะคะ หน้าที่ 37 เปิดดูควบคู่ไปได้เลยนะคะโอเค เดี๋ยวเรามาดูคำตอบของครูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าครูใส่คำตอบไปว่าอะไรนะคะมาแล้วนะคะคำตอบของครูครูใส่ไปคำแรกก่อนก็คือคำว่าใบนั่นเองนะคะ ถูกต้องค่ะ ใบสะกดว่าบอไอใบนะคะ ต่อไปเหลืออีก2ช่องหัวใจเด็กๆสามารถดูคำในภาษาพาทีได้เลยนะคะว่า เราอยากจะเขียนคำไหนลงไปแล้วก็สามารถเลือกมาเขียนได้เลยนะคะ ทั้ง2ช่องเลย ให้เวลาเด็กๆเขียนสักแป๊บหนึ่ง เด็กๆน่าจะเสร็จกันแล้วเนาะโอเค เดี๋ยวครูไปที่ รูปภาพต่อไปกันเลยนะคะ อันนี้เป็นรูปปูนะคะ รูปปูคำที่อยู่ในรูปปูเนี่ยเป็นสระอะไรคะนักเรียน สระไอไม้มลายนั่นเองนะคะซึ่งคำนี้อ่านว่า ไปนั่นเองค่ะเก่งมากค่ะ เหมือนเดิมค่ะมีปู3ตัวมีช่องว่างมาให้ด้วยนะคะ เราก็เลือกคำที่ผสมด้วยสระไอไม้มลายนะคะจากในหนังสือภาษาพาทีของเราเนี่ยแหละนะคะ เลือกมาเขียนลงในช่องได้เลยนะคะซึ่งครูนะคะได้เลือกคำมาเป็นตัวอย่างให้แล้วหนึ่งคำนะคะนั่นก็คือคำว่า ไตนั่นเองนะคะไตสะกดว่าตอไอไตนะคะโอเค ต่อไปจะเหลือ ปู2ตัวนะคะที่ยังว่างอยู่นะเหมือนเดิมเลย เด็กๆดูที่หนังสือภาษาพาทีนะคะแล้วก็ เลือกคำที่ผสมด้วยสระไอไม้มลายนะเลือกมาเขียนในปูทั้ง2ตัวนะคะคำละ1ตัวคำว่าอะไรก็ได้นะคะโอเคให้เด็กๆเลือกคำกันก่อนเลย เด็กๆน่าจะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยว ครูไปรูปต่อไปกันเลยนะคะโอเค อันนี้เป็นรูปอะไรคะนักเรียนเต่านะคะนี่คือรูปของเต่านะคะ ซึ่งคำที่อยู่ในเต่านั่นก็คือคำว่า โตค่ะเก่งมากค่ะโตผสมด้วยสระอะไรคะ สระโอนะคะโอ้โหเก่งมากเลยนะแปลว่าเต่าทั้ง3ตัวเราจะต้องนำสระโอมาเติมนะคะซึ่งครูนะคะก็ได้เลือกคำมาเป็นตัวอย่างให้แล้ว1คำนะคะจะเป็นคำว่าอะไรเอ่ยโอเคขึ้นมาแล้วนะคะเป็นคำว่า โกนั่นเองนะคะสะกดว่า กโอโกนะคะก็จะเหลือที่เต่าอยู่2ตัวนะคะเหลือ2ตัว เหมือนเดิมเลยให้เด็กๆนะคะดูคำในหนังสือภาษาพาทีนะคะแล้วก็เลือกคำที่ตนเองต้องการเขียนนะคะนำมาเขียนลงในช่องว่างนะคะที่ผสมด้วยสระโอนะคะนักเรียน เหลือเต่าอีก2ตัวนะคะเต่า2ตัวเหมือนเดิมเลยให้เด็กๆนะคะดูคำในหนังสือภาษาพาทีนะคะและหลังจากนั้นเราก็นำคำที่ผสมด้วยสระโอเนี่ยมาเขียนลงในเต่าทั้ง2ตัวกันเลยให้เวลาเด็กๆเขียนแป๊บหนึ่ง เด็กๆน่าจะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวครูจะไปหน้าต่อไปแล้วนะโอเคเปิดไปพร้อมๆกันค่ะเปิดมาที่หน้า63นะคะเด็กๆหน้า63จะเป็นภาพของ ลูกโป่งนั่นเองนะคะที่มีจำนวนกี่ใบคะเด็กๆ10ใบ มีลูกโป่งด้วยกันทั้งหมด10ใบนะคะเดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์กันเลยดีกว่าว่าให้เราทำอะไรนะคะข้อ5นะคะเขาบอกว่าเติมคำหรือตัวเลขไทยนะคะ ซึ่งครูเนี่ยได้ทำเป็นตัวอย่างไว้ให้ดูแล้วนะคะ มาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยนะคะนั่นก็คือเลข4นะคะเลข4ลูกโป่งที่อยู่ด้านล่างสุดนะคะในหนังสือของเด็กๆนะ ช่องนี้เขาให้เลขไทยมาแล้วใช่ไหมแปลว่าเราต้องเขียนอะไรลงไปในช่องนี้เขียนคำนะคะเขียนคำลงไปในช่องนี้นะ เขียนแบบนี้สะกดว่าสอ อีสีไม้เอกอ่านว่าซีนั่นเองโอเค อีกสักหนึ่งข้อกันเลยดีกว่านะโอเคเอาข้อนี้ดีกว่า เลข10นะลูกโป่งลูกที่4นะคะนับจาก ด้านซ้ายมือของเด็กๆในหนังสือนะจากลูกแรกขึ้นมาเป็นลูกที่4นะคะลูกโป่งช่องนี้นะคะมีคำว่า10มาให้เราแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเติมตัวเลขไทยลงไปนะคะ มาแล้วนะคะเลข10ก็จะประกอบไปด้วยเลข1กับเลข0นะโอเคค่ะเดี๋ยวช่องที่เหลือนะคะเด็กๆสามารถดูคำนะคะหรือว่าตัวเลขไทยในหนังสือภาษาพาทีได้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมถ่ายภาพนะคะพร้อมกับพิมพ์ชื่อนามสกุลนะคะแล้วก็ใส่ห้องมาให้ครูด้วยนะคะครูจะได้ตรวจเช็คงานให้เด็กๆทุกคนนะคะอย่าลืมอ่านทบทวนด้วยนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ